มามาดู skill ultimate กายแท้ของเขาดูครับ อืมดู โอ้โห โคตรเท่ดู อืมพอเพื่อนๆกดลิงก์โหลดด้านล่างของเรานะครับผมมันก็จะพามาในตัวแอปพลิเคชันในการโหลดนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมลิงก์โหลดด้านล่างของเราเป็นเพียงแค่ตัวแอปพลิเคชันของเกมนะครับผมไม่ใช่ตัวเกมโดยตรงนะ เราเลยต้องทำการโหลดก่อนนั่นเองนะครับผมเพื่อจะทำให้เราสามารถเลือกเกมต่างๆ ภายในตัวแอปพลิเคชันได้ มีทั้งนารูโตะ ดาบพิฆาตอสูร ดิจิมอน วันพีซ บลีช จูจูสึไคเซน วันพันแมน คือมีเกมหลากหลายมากๆนั่นเองนะครับผม ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะฮะไปกดลิงก์โหลดด้านล่างของเราได้นะครับผม บอกเลยว่าแอปพลิเคชันนี้มีคูปองที่สามารถแลกเงินสดได้จริงๆนะครับผมทำให้พวกสายฟรีเนี่ยสามารถจำลองเป็นสายเติมได้ด้วยนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนละกันนะครับผม ซึ่งอย่างเช่นนะฮะผมอยากเลือกเล่นโปเกมอนนะครับผมก็สามารถกดดูได้ว่าเกมนี้มีกี่ภาษา เกมนี้มีแจกคูปองอะไรบ้าง และเกมนี้มีแจกรหัสโค้ดอะไรบ้างนั่นเองนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆกดติดตั้งนะครับผมและล็อกอินเพียงใช้แค่อีเมลของเพื่อนก็สามารถเล่นเกมของ เอ็กซ์ เจ็ด Game ได้แล้วนะครับผมแค่นั้นเลยอย่างง่ายสะดวกสบายจริงๆกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land Time Reversed กับผม เอ็น ที Channel นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมตกใจมากๆนะฮะตัวละครใหม่เข้ามาไวสุดๆซึ่งบางคนจะถามแน่นอนว่าทำไมกิจกรรมใหม่ของผมยังไม่มานะครับผมสำหรับเชียร์เหลินเซี่ยซึ่งกิจกรรมนะฮะจะขึ้นมาในวันที่เราเล่นกิจกรรมของเซิร์ฟไปแล้วเนี่ยหกวันนั่นเองนะครับผมเออเข้าใจไม่ยากละกันนะจ๊ะโอเคซึ่งกิจกรรมตัวนั้นนะครับว่าเป็นตัวละครเชียร์เหลินเซี่ยอย่างที่บอกไปเลยละกันนะครับผมต้องตกใจอะไรก่อนดีตกใจที่เชียร์เหลินเซี่ยมาวันนี้หรือต้องตกใจที่ผมไปเห็นที่หนึ่งของเซิร์ฟของผมเนี่ยดูครับเพื่อนๆ เออนี่ครับสี่ดาวลุง ผมต้องตกใจอะไรก่อนดีไหนลองบอกผมสิ โอ้ my god โอ้โหงงเลยงงใจสุดๆซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยผมถามว่าควรสุ่มไหมสำหรับผมตัวนี้เล่นได้ยาวๆแน่นอนครับเก่งสุดๆครับเป็นตัวละครตีแนวนอนที่ดีมากๆกันเลยนะครับเออต้องบอกว่าไงวะแนวตั้งอะทุกคนแนวนอนแบบเนี้ยแนวโดนแบบเนี้ยเออเดี๋ยวไม่เข้าใจผิดนึกว่านอนแบบสามตัวนะครับผมไม่ใช่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราอ่าน skill ให้ดูกันหน่อยละกันก่อนที่จะไป preview ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆแล้วกันนะครับผมโอเคเริ่มจากในการโจมตีก่อนเลยละกันก็เป็นการเพิ่ม damage นะครับผมเห็นปะทุกคนให้กับตัวละครแถวตั้งนะครับผมเห็นไหมที่ผมบอกไปข้างต้นนะรวมถึง skill นี้นะฮะก็จะมีเรื่องของการเจาะเกราะนะครับผมก็คือ damage สุดท้ายจะได้รับเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีมากทำให้เป้าหมายโดนแบบจุกๆเลยร่างจริงนะครับผมในขณะที่เราปล่อยร่างจริงนะครับผมหลังฝ่ายเราปล่อย skill วิญญาณแล้วตัวละครตัวเขาเองจะปล่อย skill เสริมวิญญาณนะครับผมฟรีและไม่ติด cooldown ด้วยหนึ่งครั้งหนึ่งทันทีโอ้โหนี่ดีมากนะฮะผมพอเป็นร่างจริงนี่โคตรโกงเลยนะครับผม และตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นแบบพิเศษเลยคือตัวละครเขาเนี่ยจะเป็น skill กัปตันตัวละครตัวแรกเลยนะครับเห็นไหม พลังโจมตี เดฟ เอช พี ของวิญญาณจารย์ฝ่ายเราเพิ่มขึ้นถาวร แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วิญญาณจารย์ใดๆฝ่ายเราปล่อย skill วิญญาณทุกหนึ่งครั้ง วิญญาณจารย์ฝ่ายเราทั้งหมดจะได้รับในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และลด damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละฮะโคตรดี แต่ skill นี้จะปลดล็อกตอนตัวละครเฉลี่ยเซียสามดาวนะครับ เท่ากับว่าถ้าอยากให้เก่งๆไปเลยต้องสามดาวแล้วกัน แต่ถ้าใครงบน้อยสองดาวก็ได้นะ เพราะสองดาวสำหรับผมก็กำลังดีเลย เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการที่ปล่อยกายแท้ได้เร็วขึ้นละกันนะครับ เท่ากับว่าเราก็ต้องสุ่มหาเขาหนึ่งตัวนะครับผม แต่ได้แน่ๆเนี่ยเราได้หนึ่งตัวอยู่แล้วนะครับผม เออวิธีการรับของฟรีนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากมายรอเวลาอย่างเดียวพอครับ อันนี้ทุกๆเราเล่นด่านนะครับผมจะได้รับในเรื่องสิบเศษครับ มันก็จะปลดล็อกในทุกๆวันอยู่แล้วครับ เห็นไหมจะเปิดในอีกหนึ่งวัน จะเปิดในอีกหนึ่งวัน อันนี้จะเปิดในอีกสองวัน จะเปิดในอีกสองวันนะครับ โดยรวมตรงนี้นะครับผมจะได้รับเศษทั้งหมดหกสิบเศษนะครับผม และเพื่อนๆก็สามารถปลดล็อกหนึ่งตัวละครได้พอดีนะฮะ เออ ซึ่งตัวนี้เล่นไม่ยากครับผม เพื่อนๆสามารถเพียงแค่กดทีมนะครับผม แล้วก็กดโจมตีทั่วไปได้เลยละกันนะครับผม เออ อันนี้ไม่ยากจริงๆครับนี่พอชนะมานะฮะ ก็ได้รับไปแล้วนะครับผม สับเศษที่ผมบอกไปข้างต้นนะฮะ แล้วก็มีแจกเพชรด้วยนะ ปะปลายไป โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกดสักครู่ ไปก่อนนะการ skip ไปเลย นี่ฮะ เห็นไหมแจกอีกสิบเศษแล้ว อย่างที่บอกไปเลยครับ ไม่ต้องทำอะไรมากมาย ขอแค่รอเวลาครับ เพื่อนๆก็ได้ตัวละครฟรีๆหนึ่งตัวละครครับผม และอย่างกิจกรรมต่อไปครับ ก็เป็นกิจกรรมของการตีบอสครับผม ซึ่งการตีบอสตัวนี้นะฮะ ถ้าเราทำคะแนนยิ่งเยอะนะครับผม เรายิ่งได้รับของดีนั่นเองนะครับผม ซึ่งเราสามารถดูของรางวัลได้ตรงนี้นะฮะ นี่ และสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันตียากนะครับผม เพื่อนๆพอตีแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะได้รับในเรื่องของแต้มมาด้วยนะฮะ เออ sub quest ครับนี่ มันจะเป็นแต้มของแสงแล้วก็แต้มของแมงมุม ซึ่งตรงนี้ถามว่าทำอะไรได้ใช่ไหมครับ เราสามารถเอาปลดล็อกตรงนี้ได้ เห็นไหมฮะ ซึ่งการปลดล็อกตรงนี้เพื่ออะไรใช่ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยเราสามารถเลือก buff ได้ เห็นไหมฮะ มันจะมีการแจก buff ให้ตัวละครของเราดีได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราสามารถปลดล็อกได้สี่ orb เลย เราก็ยิ่งทำให้เราได้คะแนนเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ เออ ตรงนี้สำหรับผมก็ควรปลดล็อกตลอดอยู่แล้วแหละ เพราะแต้มพวกนี้เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับผม เออ มันจะมีสองแบบคือแต้มของแสงกับแต้มของพญาแมงมุม ซึ่งอันเนี้ยมันจะปลดล็อกในวันที่ ยี่สิบสี่ ละกันนะครับผม อีกสามวัน อย่างที่บอกไปเลยแต้มพวกนี้เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับผม เพราะว่าในการที่เราแลกร้านค้าเนี่ย เราก็ใช้คนละแต้มนะครับผม เออ บอกไว้ก่อน นี่เปิดให้ดูเลย เห็นไหมครับ ร้านค้าใช้อีกแต้มหนึ่งละกันนะครับ เป็นแต้มสีเทาๆตรงนี้ ซึ่งแต้มเทาๆตรงนี้สามารถทำภารกิจแล้วก็ได้รับนั่นเองนะครับ ซึ่งภารกิจก็เป็นภารกิจทั่วไปครับผม เป็นภารกิจรายวันนะฮะ นี่เลยนะครับ อืม ก็อย่าลืมมาทำกันได้ และสำหรับผมนะฮะ สิ่งที่ควรซื้อจริงๆผมน่าจะซื้อตรงนี้แหละ อันนี้คือจำเป็นอยู่แล้วสำหรับผมนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องของนี่ด้วยทุกคน เห็นไหมกระดูกวิญญาณ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ แล้วก็มีวงแหวน สองหมื่นห้าพัน ปีด้วยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆมาช้อปปิ้งกันได้ละกันนะครับผม โอเค รวมถึงผมแบบผมตกใจมากๆเลยนะที่ทางเกมอ่ะแจกแบบนี้เว้ยทุกคนดูนี่ครับ ป้ายจำกัดเวลา ปกติผมไม่เคยเจอเลยนะที่แบบมาแจกตัวละครเลยเว้ย อันนี้คือคุ้มอยู่นะปกติถ้าผมจำไม่ผิดมาแจกเรื่องของตั๋วสุ่มยี่สิบใบครับแต่นี่มันได้รับตัวละครไปเลยโอ้นี่โคตรดีโอ้ดีมากนะฮะเอออย่างต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสิทธิอัพดาวครับผมซึ่งถ้าเราอัพดาวเฉลิมเซียได้ตามกำหนดที่มันบอกนะครับก็ได้รับของไปเลยจ้า ซึ่งโอ้โหของก็ถือว่าคุ้มอยู่อะถ้าพูดตรงๆก็คุ้มอยู่ก็ได้อยู่นะฮะรวมถึงในการที่การันตีของเขาเนี่ยสี่สิบการันตีเนี่ยได้รับตำนานนะครับมันไม่ได้รับในเรื่องของเฉลิมเซียเลยนะทุกคนนะมันต้องวัดดวงด้วยนะครับต้องบอกไว้ก่อนเออเพื่อนๆอาจเข้าใจผิดว่าเฮ้ยสี่สิบครั้งก็ได้เฉลิมเซียเลยไม่ใช่นะถ้าคนดวงดีอะใช่ครับแต่ถ้าใครดวงเกลือเนี่ยสี่สิบครั้งก็มีโอกาสหลุด rate ได้เหมือนกันนี่ครับอัญเชิญวิญญาจารย์ตำนานอีกสองครั้งการันตีเท่ากับว่าตัวละครเขาการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบครั้งเลยถ้าใครดวงเกลือสุดๆซึ่งเรานะครับผมสามารถใช้เพชรซื้อนะครับผมสามสิบครั้งได้เท่านั้นซื้อมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็ซื้อดูเลยนี่ครับเห็นปะใช้เพชรประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับกดไปเลยรวมถึงก็ได้รับในเรื่องจากตัวนี้ด้วยนะครับผมอ่าเป็นการ login นะฮะถ้าใครไม่เติมนี่ครับแจกอยู่ที่ประมาณเจ็ดใบเลยนะครับผมเออเท่ากับว่าได้ตรงเนี้ยประมาณสามสิบเจ็ดอันยังไม่รวมการแลกในกิจกรรมอีกประมาณห้าชิ้นก็ได้ประมาณสี่สิบกว่าอันนั่นแหละนะครับอย่างที่บอกไปว่าสายฟรีอ่ะยังไงก็ถึงสี่สิบครั้งอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะดวงดีหรือเปล่าหรือว่าจะดวงเกลือแค่นั้นเลยนะครับถ้าใครไม่ได้ใส่เติมหนักก็สามารถดองได้ละกันนะครับผมสำหรับตัวนี้เออบอกไว้ก่อนถ้าใครแบบไม่อยากสุ่มนะครับหรือว่าใครไม่อยากวัดดวงก็สามารถดองได้ละกันนะจ๊ะเออและในการสุ่มนะครับก็จะมีบอกหมดเลยว่ายี่สิบครั้งได้อะไรหนึ่งร้อยครั้งได้อะไรหนึ่งร้อยสิบครั้งได้อะไรห้าร้อยครั้งนี่ของดีมากนะผมอยากได้มากแต่น่าจะสุ่มไม่ถึงขนาดนั้นแน่นอนนะฮะ ตอนแรกผมอยากจะข้ามตู้นี้เหมือนกันแต่ก็อาจจะต้องสุ่มแหละเออมาวัดดวงกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรละกันนะครับผมเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลย โอเคซึ่งคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกิจกรรมใหม่ละกันสำหรับตัวละคร rate up ตัวละครตัวแรกเชียร์เหรินเซียนั่นเองนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆรวมถึงผมพาดู gameplay ก่อนเลยครับลองมาดู skill ultimate กายแท้ของเขาดูครับอืมดูโอ้โหโคตรเท่ดูอืม ทำไมผมรู้สึกว่าพอมาเล่นแบบนี้มันอลังการกว่าตอนอยู่เซิร์ฟไต้หวันวะผมคิดไปเองแน่ๆเลยนะฮะเอออุปทานหมู่แน่ๆเลยครับโอเคซึ่งก็ชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.